สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วกับเกม Arena Tower Defense ครับผมนะก็วันนี้ผมจะมาสอน base เอ่อเรียกว่าแฟร์ยุติธรรมหรือว่าการโจมตีที่ยุติธรรมนะผมซึ่ง base ก็นี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ว่าเออเราจะต้องเออเรียกว่าผ่านด่าน master ด่านอะไรก็ได้นะผมนะแต่ว่าขอให้เป็น master ก็พอแล้วก็เออผ่านโดยที่เราจะไม่สามารถที่จะอัปเกรดเลเวลหกได้ก็คือเราจะไม่เรียกว่าห้ามอัปเกรดเออเลเวลตันนะผมนะซึ่ง base นี้เนี่ยเออจะบอกว่าไงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมนะก็สำหรับตัวละครที่ต้องเอาไปครับผมก็จะมีสองตัวครับผมก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นนิโคโลครับผมนะ Guardian แล้วก็ sniper ครับผมนะก็สำหรับตัวละครประมาณนี้ก็ map ที่เราจะเล่นนะผมก็จะเป็น Alpha Road นะผมนะแล้วเข้าไปในโหมด master ปุ๊บเออเขาผิดแล้วโอเคกด master แล้วก็กดเริ่มกันเลยครับไปเจอกันในเกมครับ พูดถึงในส่วนอย่างแรกก็คือเราจะมาตรงบ้านใช่ไหมแล้วก็เราจะมีตังค์ไม่พอวาง Guardian นะผมให้เราแบบกด skip เกมแล้วก็วาง Guardian มุมนี้นะผมนะตรงมุมนี้ โอเคแล้วที่เหลือแล้วก็เออเรียกว่าวาง sniper นะผมนะแล้วก็เออรอรออย่างเดียวเลยครับผมนะมีตังค์แล้วก็วาง sniper ตรงนี้เราจะมา sniper วางตรงนี้ จากนั้นเราจะอัพมาถึงจะนัดตัว sniper ไปถึงเวลห้าปุ๊บเราจะไม่อัพต่อเวลหกนะผมจะทำการ spam sniper ครับผมนะ spam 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 แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเคตรงนี้เราวาง sniper ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือตรงนี้เราไม่ต้องไปอะไรมากนะผมนะก็คือตรงนี้เราแทบไม่ต้องดูอะไรเลยนะผมเพราะว่า เอ่อพวกตัวหลุดนิโคโลจะเป็นตัวจัดการนะผมนะแล้วก็เออ เออจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะชัวร์นะผมนะว่าเราจะผ่านแน่ๆครับผมมันถ้าเกิดเออเรียกว่าคนเอา Guardian มาด้วยแต่ถ้าเกิดเอาเป็นแค่ tower ธรรมดาเนี่ยอาจจะมีตัวหลุดนะผมซึ่งเราต้องคุมหรือถ้าเกิดใครต้องการที่แบบจะชัวร์จริงๆครับผมนะแนะนำให้คุมนั่งนั่งคุม sniper ไปนะผมนะ แล้วเดี๋ยวก็คือหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรแล้วนะผมนะคือเรานั่งอัพ sniper แล้วก็อัพ sniper เรื่อยๆไม่ต้องไปวาง sniper เพิ่มนะฮะเดี๋ยว เออจะเกิดข้อผิดพลาดเอานะก็อัพ sniper อัพ sniper แล้วก็อัพ sniper ไปถึงเวลห้าเลยนะผมนะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะผมตอนที่เรามี sniper เวลห้า ในส่วนของถัดไปนะผมนะเราได้ sniper เวลห้ามาแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็มาวาง sniper ครับมาวางซ้อนตรงนี้ครับผมนะเพื่อให้มันเออยิงระยะได้ไกลๆนะผมก็คือ sniper เนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อเป็นทางตรงนะผมนะ sniper จะมีประสิทธิภาพ จากนั้นเนี่ยเราก็เออเรียกว่า อัพ sniper ครับผมนะอัพ sniper เอ่อตัวที่เราวางล่าสุดเนี่ยอัพไปเรื่อยๆจนตันเวลห้านะผมนะอย่าอัพเวลหกเด็ดขาดนะผมนะไม่งั้น base จะไม่ได้นะ โอเคเราจะอัพ sniper อัพ sniper แล้วก็อัพ sniper จน เรียกว่าจะมี sniper เนี่ยมหาศาลนะผมคือแบบมีก็วางมีก็วางมีก็วางมันเนี่ยก็ เออเรื่องของทาง target เนี่ยก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรนะผมนะเพราะว่าเออส่วนส่วนมากเนี่ยก็ถ้าถ้าจะแนะนำแล้วก็ผมแนะนำว่าให้เหลือไว้ sniper สักสองตัวไว้ยิงแนวหลังนะผมนะเพราะว่าพวกตัว ตัวตัวอึดๆเนี่ยมันจะยิงไม่ทันอยู่แล้วแต่ว่าพวกตัวหลังๆจะยิงทันนะผมนะก็ คำแนะนำมีประมาณนี้ครับผมนะที่เหลือเราก็เออเรียกว่ามีตังวาง sniper อัพ sniper เวลตัน วาง sniper ก่อนนะพอวางปุ๊บแล้วค่อยอัพ sniper เวลห้าอย่าเพิ่งวางแบบวางสแปมเผื่อไว้อย่างนั้นไม่ได้นะฮะโอเค แล้วก็รอกันยาวๆครับ โอเคคำเตือนอย่างหนึ่งนะผมนะหลังจากเออที่เราเล่นมันได้เวลสูงเนี่ยก็จะมีเรื่องของ adding voice นะผมนะผมแนะนำให้ เอ่อยังไงอ่ะการปรับ target เนี่ยให้ปรับเป็นทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับผมนะโดยเฉพาะ อะไรก็ตามนะผมปรับให้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเท่านั้นนะคืออย่าแบบอย่าให้ตัวหนึ่งยิงข้างหลังอย่าให้ตัวหนึ่งยิงข้างหน้าอย่างนั้นไม่ได้นะฮะคือต้องให้ทุกตัวยิงเหมือนกันหมดอาจจะขัดแย้งกันที่ผมพูดไปหน่อยก็ครับผม กันต่อครับผม โอเคตอนนี้เราก็มาถึง wave แปดสิบที่เรียบร้อยนะครับผมมาจนจุดนี้เราก็ เออเรียกว่าเออก็ผ่านอะไรมาเยอะนะผมนะก็เป็นพวกมอนบ้างมอนบ้างก็ ก็จริงมันจะไม่แพ้นะคือถ้าเกิดเราไม่ปรับ target นะผมนะตอนนี้ก็มีตังค์ได้ คือเล่นตังค์กันได้ได้ sniper ห้าตัวก็มีประมาณนี้ครับผมที่เหลือเรารออย่างเดียวเลยครับผมนะ รอชนะแล้วก็ได้ base ไปเลยนะครับผมนะซึ่งเออจะบอกไปก่อนตรงนี้ว่าผมได้ base ไปแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะผมเอาเป็นว่า เออเดี๋ยว จบแล้วที่ผมปิดคลิปไปเลยนะครับผมนะไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย